สบายดี สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงสุขูสุคนสุมงและก็สุบอนพี่น้องเอ้ย
รับเบิดเลยไง ก็ได้ว่ารับเบิดเลย
สบายดีนะบายบายพี่น้อง
ขาบ่ถึง เอาโอ้ยเราอย่าวานขาไม่แห้งเลยว่ะสบายดีพี่น้อง
ผมปอกกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
มามามา มากินทุ่มน้ำกันเลยมันจะแซ่บ มามา
ไปมาเด้อลุงมาเด้อ
นี่
บายดียามเที่ยงพี่น้องใช้ยาดอนเด้อ
ย่ามึงมาแล้ว ได้อยู่บ่
เพิ่นเพิ่นมาแต่หาเขียดนี่แม่นะ
ได้บ่เขียแล้วคือไปเฮิงที่ยัง
มาแล้ว
โอ้ยสบายดีป่ะ
สบายดีพี่น้อง
เด้ อ
ป้าโต
กินแกงหน่อไม้แล้วมันลูก
สบายดีพี่น้องมาเด้อแกงน้ำไม้
กันเด้อ
อ่า
ใช้เคยปลอมเนี่ยมาแล้ว
น้ำกัน
แกงใส่หอยใส่กระปู
ยัง ไปทางไหนแล้ว มาไหมเนาะ
ไปยังยังอยู่แล้วรอนเลย
แกงหน่อไม้ใส่อีปูหน้าพี่น้องเอ้ย
เอาติ๊บเข่าลงมาแน่
อืม ผักของเฮาพี่น้องเอ้ยมักกะทิน
กระทินยังห่างๆเนาะ
ผักสไลด์
แล้วก็ ผักสไลด์
สไลด์ผัก
ปลาเดี๋ยว
กระถิน
มาเด้อน้องมาเด้อ
ไม่เกี่ยวเอาถ้วยเมื่อแบ่งเมื่อให้แม่เพื่อจะแบ่งเอาน้อยเอาแบ่งให้แน่แบ่งให้แม่กิน
ฮะ เอาแบ่งให้
ยากลูกมัน
ไปคือบ่มากินน้ำกันเนาะสบายดีตัวเนาะ
สวัสดีป้าลุง
แล้ว
เออใส่ลูกพี่เคยปลอมเฮาบ่มากินนะบ่
ว้าวก็ดีกว่าไว้แต่จะว้าว
แซ่บแล้ว
อ่าที่โต
สวัสดีป้าลุง
ไม่เคยปลอมมา กินแกงหน่อไม้ซุ่มกันเมื่อเนี่ยตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยปาที่โต
เอาจักหน่อย
สบายดีประตูไม่ตู้แล้วไหม
เออสบายดี
สบายดีลูกสบายดีประตูไม่ตู้ดู
จักมิน
พอพอพอ
นบนบ
โอ
สบายด้ี
โอ้
เอาครับ
หอยแบบยี่ห้อบริตัดนะ
มึงมากินพี่บ่มึงกินมากินพี่บ่
ยี่ห้อจี้
โดย ขึ้นขึ้น
มาเด้อละบ่าว
ยี่ห้อจี้
ไอ้ดอน
นะ กินแล้วลุง
มาเด้อมาเด้อ
มายามา
เอาติ๊บเข่ามาแน่
มาเด้อ
นะหันนะ เออ
ยี่ห้อจี้ไหน
เอาเพิ่มเพิ่ม
หาอะไรกิน
กินลงมือเอา
เอาลงเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
อืม
ย่าเนี่ยย่าว่านลูกเนี่ยเจ้า
ห่วยเฮา
ใช่ย่าว่าน
หิวเข่าวมาหลักน้ำงัวกับท่านเอากินน้ำก็เลยมาก่อน
เออ เพิ่นลงห่วย
เอาหน่อย
เขียดชายบ่ เรายังไม่ทันได้มาอยู่ไปผู้เดียวแล้วนะ
มาแล้ว
ยังบ่มาอยู่เด่น
เอาไหม แล้วยังแก่
เราเลาะเราแล้วจริงๆงบเขียนเนาะ
อืม
เราสิมกเขียดแม่นะ
มันมาเถอะเนาะ อืม
เขียดชายบ่
มาไม่ยานี่
จักเพิ่นได้เขียดยังมา
มันได้มันไปทางไหนคือตัวก่อนเรื่องของ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เปิดลงนั่น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยลงมือเลยได้นี่เนี่ย
อ่ะ
เอาลงลงลง
แต่ไม่ใช่
ที่แบบจะมาส่งให้ป้านะ
แซ่บอร่อย อืม
เออ
หาอะไรใหม่
กินได้กูมื้ออะไรนะ
ลาวน่ะ มันก็มาเนาะ
มาเราจงไว้จะมาส่งให้เพิ่นแน่ว่ะ
เออ
ไป
ใช่
เออเออเราก็มาก
ลงมาก่อน
ส่งให้ทางแน่
เอาพี่น้องมา จงให้แม่อยู่เนี่ย
ก็ยังมาประเดี๋ยวอันนั้นยังไม่จิ้มก็ยังว่า
เออ
บ่ได้ยี่ห้อจี้นี่ว่ะ
งบร้อย
จงไว้ให้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยทำแม่ก็ได้
กินฝรั่ง
เอาไปขึ้นกินกินกินเฮาสิกินอยู่
ยาเรานะคะ
เออให้ให้ยาดอนขึ้นทั้งนี้
นี่จะไม่เกิดน้องมอน
เดี๋ยวเขาจะขึ้นทั้งลุงมอน มันมาขยับโต๊ะก่อนพี่น้องเอ้ย
หมอจิ้มเด้อ แม่
แซ่บเนาะ
กิน กินกับปูขี้เล็ก
โดนใจเนี่ย
สบายดีใช่ไหม
มันเขาเจ้าสอนนะน้องเพลง
คือได้ ฮะ นางพื้สอน
ว่าทาสี
ให้ให้
ไปเดิน เอาอย่างกันตา
เราหายากบ่
สบายดีใช่ไหมครับ
เออแม่
มีเข่า
อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสบายดอกโดย <laughs> อ่าที่ดอกพี่น้องเอ้ย
งานมาจิ้ม
กินซุ้มกันมื้อเนี่ยแซ่บๆน้องกันพี่น้อง กูสุกคน
นี่
แซ่บ
แล้วยัง
ยังเออ
ใบใบ
โตโน่ก็บ่มากินน้ำเนาะโตโน่นะ
มาจากปลาซอง
มาก็เบิ่งคักได้กูมาคอยกูจะ
โน่เราก็มากินน้ำ โน่มากินพี่โน่ ยังไง
เบิ่งคักว่ายังจับ หอยจะมากินว่า
อืม
อืม
ไปแม่นะไปหากะมาเอาได้นี่
แค่ว่าแกงผัด
นั่นแล้ว
ไฟเพิ่นจงมาให้แล้ว
จับผู้คน
สิกว่านี้มันเราเขาจะไปเขาทางไหน
แล้วกูก็ไป
ฮะ เห็นอยู่ เออเขาจะไปเขาทางไหน
รับหนูตรงมือ
เออ
น้องก็สิงานี่ห้อยนั่น
น้อง
เห็นอยู่เห็นอยู่นี่
หลาย น้ำลายสิงัดเนี่ยมา
เลิก
กินอยู่
มันนอนเสีย
ยี่มาเรื่องยาเข้าไปต่อย
ไปได้มันเออ
แม่พักได้แค่แล้ว
มันยากยังกัดก้นมันโลด
มาพี่น้องมา
ลีไหลแต่อยู่ทหาร
ก็มาฮะมาอ้างมึงก็
ต่อได้
อะไรกัน
กัดก้นมันแตกปอกมาจูบ แล้วต้นแตกปอก
มาดู
เพราะมันหลายเพื่อสิไป
แซ่บปอ
ต้อยไว้
ฝรั่ง กินฝรั่ง
ไม่ได้ก็จะพูดก็จะนะ
มาให้เรากินข้าวเสีย
มาด่ามา
เนี่ยตาเช็ดมือกับพกมากับโตแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ ยังมกเขียดบอกเป็นมากกว่ามกเขียด
เพิ่นยัง หากะมาได้หาเขียด ไฟเพิ่นจงมาให้แล้วล่ะ
แกงไก่ด้วยเนาะ
อืมแกงไก่กับใช้ผักเท่าไหร่
โอ้โห
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้แซ่บ
เลยว่ะ
อันนี้ต้องแกงใส่กับเห็ดปวก
อืม
อืมจะมาก
เฮ้ย
เข้ากันบ่
หนักแล้ว
อืมเข้ากัน
อะไร
ผักสไลด์เนี่ย
เรา
แม่นเลย
แล้วก็ย้อนพอใหญ่แล้วยังแกงแกงผักกระเดาใส่เฮ็ดปัวไปยัง
แกงใส่เห็ดปวก อืม
เราหมัก
แก้กันเนาะ
กระเดา หอยไปใส่ได้คำว่าผักกระเดา
เราเป็นก้อย
กระเดาต้องกินกับป่น
จ้ำ
กับก้อย
ต้น
อร่อยอยากเลยเนาะ
อืม
ผักกระเดา
มาโป่งมาป่าผักกระเดาจ้านะ
ยังไม่เห็น
ยัง
อืม
ยังใบยัง
ตอนเมื่อวานก็คือยังเพลินใบมันยังเคี้ยวอยู่เลยเนี่ย
อ๋อเออถามเหรอ
ก็บอกแรงคือสิโป่ง
มันต้นน้อยเนาะ
เอาเบี้ยมาปลูก
ข้างล่างบักงานเขาบอกปุ่ง บอกมันเคยปุ่ง
ยังไม่แบบนั้น ว่าแบบมันปลูกเลย
มันก็สิมีเหมือนกันนะ
อยู่บ้านเทิง ต้นต้นเทิง
นายมากระตีนปาดนายมันแก่
เออเขาจะมาขาย
กินน้อยอ่ะกินเบิดไหน
มื้อเช้าน่ะเขาจะมาขายกับแป้ง
เบิดจะมาเอาอีกนี่
เขาจะมาขายกระแป้งบ่
อืม
เออ
นี่กระปูที่เล็กยำนึกว่าซุปแถวดี
โอ้
แก่
กัดน้องเฮงเนาะ
นี่
ร้อยยาทิมได้ไม่จิ้มนะ
เม็ดนี่นี่นี่อีร้อยนี่นี่นี่
ก็ลงไปหาทางนั้นหลาย
มาแม่บี้เห็นไหม
ก็ไปงม อยู่ท่านะพวก ท่าบ้านนั้น ดวงมีนะ ปล่อยครับทีมงานโห เทียบ
งมทางฝั่งนะ
เออเทียบพังเลยพี่ ซื้อเสียมไปน้ำซื้ออันแนวเคลียร์ไปน้ำกันบ่ได้
แม่
หาใน
อืม
งานมันจะมือว่าจังอืม
ได้ปะ
ตัวละ
อืม ได้อยู่ได้อยู่
มันเลยนะ
เก็บเวลาไปแก่เนาะ
อืม
นี่นะเบ็ดอยู่ในทงนะ ทงพายทงดับเห็นได้เห็นนะ
พออยู่ตุ้ยเนาะ
เบ็ดบางลายแล้วจึงว่ามีแต่ฟอง
ตุ้ยแม่ตุ้ย
ทงพายทง ออก
สไลด์พี่น้องให้คุย
ครับ
เอ้ยมันนี่คือแกงไม่แซ่บป่ะพี่น้องเอ้ยมันนี่นะ
หิวข่าวยักบ่ายโมง
รักเลยแม่มายักแล้ว
อิ่มแล้วกินเขา
<laughs> น้องใจหิวข่าว มันบ่ายโมงแล้วนี่
ผมเนี่ย
ก็ได้ยินอยู่เสียงยาวานยาวานเก็บผักสไลด์ละแล้ววะ
บุรกินข้าวเช้า
นอนรับเป็นเงี้ย
ไหนมันตัวหลัง
เมื่อได้เขากินข้าวอิ่มผัดหมูแซ่บเลยได้เนาะ
อืม
ตอนนั้นมาท่านกินข้าวค่ะอยู่
มันหิวหิวแกงใหม่นะแซ่บ
อืม งม
จะสั่งเอียงอยู่ในห้อง
ไป
แล้วคือท่าน ห้อง
ตอนเราออกหน้าหยางกายให้แล้ว
ห้อง
ว่านก็ห้องอยู่แล้วนี่
ลูกบ่ได้ออก ลูกก็เราบ่ได้ออกไม่ห้องหน้าหยางกายเลย
กำลังจะเป็นหมาเขาเลย
รถน้ำแล้วป่ะเนาะ ไปถึงหางเลย อืม
แนวใหญ่บ่
มื้อเช้านี่ก็มาขายกับแป้งเนี่ย
ตอนไหน
อือตอนก่อนตอนเขาไปคอห้อยนะไม่เฒ่าที่ย่าหันเด้
อยู่ที่บ้าน จะไปไหน
อืม
บ้านน้องค่ะ
อันนี้ก็เป็น
เข้าไปลงมา
ลุงอีบัวนะ ยังได้หน่อยมันนะเบิดแล้วมันว่ะ
กูเห็นกูก็ซื้อ
ทางยังอยู่อยู่เฮือนพอเขาจะขึ้นไปเอาอีกเออถือมา
บ้านเฮานี้
หายเลย
ใจค่ะ
มันก็ว่ากูพักก่อน
อ๋อเขาก็ลืมนี่ละมาแหลกๆหามันเบิดแล้วมันว่าเขาจะขึ้นไปเอาอีกมันว่าแต่มัน
โอ้ มันคงเนี่ย ผมเนี่ยเครื่องอยู่ในงานไม่รอน
มันลงมาเฮือนไปถามที่ยาก
บ้านเทิงบ่
จับแล้ว คือจำแปะแปะ
แล้วเราจะมักจับ
ไปจุ
ขั้นประกอบมันไม่มากรอบ
เบิ่งเบิ่งมานะ
ใช่
ย่าเลยต่าง
เพราะขนาด ก็ปูน้อยแล้วก็จับอย่าดอน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
น้ำเกลียวขาว
ตัวแซ่บไปได้หนึ่งได้คันทำจำก็ได้แต่ปูน้อยๆนะ
น้ำเกลียวขาวมันจะจับ แก้วหรือแปะลงแล้วก็
จับลง
ก้นขั้นอันนี้ว่า เอาไปแยกมาห้อง วิ่งยังเรา
กินจะเสื้อเขา
แล้วแล้วคืองามอ่ะ
อืม
ๆข้าวก็ไปแหละเนาะตัว
อืมกระปูน้อยนะ
แล้วก้นมันติดหน่อยครับ
น่าตัวน้อยมันก็ว้าวตัวใหญ่
ต้องเอาตัวน้อยมาปะ
ทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องไต่งงเงงเงมเขาจะฟัง
เออคือแบบเอาใช่ เอออุยอยากเนี่ยค่ะ
ดูน้อย
แล้วจะน้อยของหาหนึ่ง
คนเล่นลูกซอย ขั้นสมหมดแดง
มันออกไตเลย
อืมเอาจะทั้งหมดเลย
มันเป็นของ
อยากเป็นเนาะอยากจับอยาก
ไปหาเนาะ
นี่ร้อยหน่อยอืม
แล้วมือยังไงข้าจะมันไป ข้าวดา
ลงสู่เขา
อืม
งั้นเหรอ
ลงสู่
โอ้
ของเหลือไป
ฮะ
น้องวัวลองจูเขาปกติ
ดีเลยเนาะ
เนี่ยมื้ออื่นนี่บ่ ฝากหมูบุญมื้ออื่นเนาะ
อืม
อืม
เออค่ะว่าคุณแล้ว
อืม ได้บ่หอยน่ะ
ไม่ได้
หึบ่ได้เนี่ย
ตีของหลาน
จนว่าเอา
ไป ไปว่ามันลาย
ตีนยอดอยู่
ตำรวจตำรวจไล่แท้
เอ
ตำรวจน้ำ
เอ้ย
ให้ให้คนอัน
อืม
ที่บ่ย่านปีนดอกไปงมบ่
จับปติมกับปติมห้องกะกับ
อันตำรวจน้ำก็มีแต่หมู่แต่จ้า
อืม บ่
ไม่มันมันเป็นนายห้อย
บ่แม่นเอาให้คนบ่
เออบ่มี
เออมีแต่หมู่แต่จ้า
ได้เนาะ
ถ้ากูถ้ากูแห้งสิบ่ได้ กูเห็นกูแล่นี้
ครับอยู่น้ำเกลืออุดนะเนี่ย
เออ
ถ้าใส่เกลืออุดกะโอ๊ย
นี่จะหน่อยครับ
ขนาดเอาท้องมือใส่ท้องมือยังไต่ใส่ท้องมือออกไปก็
แซวๆครับ
ทูทูทูออกหมดแล้ว
จะได้เนาะแต่เก้า
เสียงแม่จิ้มเพื่อนผู้ว่างแล้วอ้ายตาย
ปฏิลองกากาเนี่ยปฏินอนจับมือเพิ่น
อืม
เฮ้ยมันมีกล้วยลงกล้วยมันก็ยะ
อืมแม่น
เออ คุยกับบุเห็นลง
มันกินน้ำมันขึ้นได้ช่วงเนาะ
บ่แม่นเว้าเอาอลีได
เฮ้ยมันลงน้องตัวน้อย
ปีง่ายไรมันจับคุย
พี่น้อง
นั่งแล้วปีน้องเขาลงทนาย
เนาะ อ่ะแขกเรื่อง
มันลงน้องตัวน้อยทีเดียว
น้องน้อยก็ได้
อืม
น้องในก็ได้
ว่าน้องใหญ่มันปิ้งร้านบ่ลงบ่วะ
มีเบิด
อืม
เหมือน
เนาะ
ปฏิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ปฏิม
เขาว่า
อืม
มันปีงลายนะคะว่าปูนเล่นไป
ตายหมดเหรอ
มาเบื่อมันเนาะ
บ่ตายลูกข่อยโอ้ย
มาลงใช้ไปโล
พอดีได้น้องมันสิ
ยังบอกแก
แค่มาสบาย ปีดำหน้าไปเห็นปีได้ในพาย
การมันหุ่งลง
ว่าว่าแล้ว
อืม
น่าจะว่าง่วงเขาชวนมาจ้ะ
กินลงในหนอง
แล้วน้องมีรอยมาปล่อยแบบเนื้อชำนี้กับไข่
อืม
กระเทียมจ้อย
อืมแบบนี้เนี่ย
อืม
หน่วยน้อยๆแน่ๆหักไข่จ้อยอีก
มันเป็นน้ำแนวมันเหรอ
แนว
เป็นน้ำแนวบ่
น้องกับบักบูทำมือมือมือ
มันบ่ได้กินอิหยังจังเลยมันจ่อย
เสียนบางไพ่ เพราะยังลายอยู่น้องขบูน
บางไพ่โตคือเค็มมาใส่
โอ้ยมันบกมันบกครอบครัว ก็เอามันทอด
เอาหมดบาทมันมือ
มันแพงมันเป็นยาก
น้ำบก
เอาแท้
ขอโทษคือว่ากูอยาก
โอ้ยมีน้ำเก็บ
พ่อเลยเนาะ
โอ้ย บ่ได้เนี่ย กินกินรสหอยกัน
ต่างว่าหอยมันเป็นหอยใหญ่ลกมันสิมีเนาะมันจะลกเนาะ หอยใหญ่
อยู่ตามตก
คือลมเนาะ
บ่ต้องไปคอ
ไปงมเฮาก็ได้หน่อไม้ว่ะ
แค่มอง
ลืมคิดว่าตำรวจไล่ ตำรวจน้ำไล่พี่น้องเอ้ย
หอยตู้ตลาดเนาะ
ทีมงานทำไปงมหอยได้หน่อไม้มาพี่น้องเอ้ย
บ่ไปพัง
ย่านตำรวจน้ำมาครับเลยบ่ได้หอย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อน ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องปกปลายสุขุสุคน
สบายดี
แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึงใจอย่าลืมกดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี